เล่นเกมกับแฟนแล้วใครกุมขมับแบบผมบ้างครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เจ๊ด้วยนะครับ
โอ้โห โจ้ถ้าติดอ่ะ โอ้โจ้ โจ้จะรู้แล้วเธอเอากวางมาขี่ตรงนี้โจ้
แล้วเธอจะไปขึ้นไปทำไมอ่ะ
ฉันเชื่อว่ากวางมันจะเกาะต้นไม้
สมมุติว่าถ้าเกิดขึ้นไปแล้วเธอจะได้อะไรจากการที่เอากวางขึ้นต้นไม้ได้
เอา สนุกไงโจ้โจ้ฉันจะเอาบอทตัวนี้ โจ้บอทมันโจ้บอทบอทหรือคนโจ้คนนี่หว่า
เฮ้ย บอส
คนหรือบอทโจ้มาแล้วมารีลูกคนหรือบอทโจ้คนหรือ
โอ้ ไหนแล้วมันอยู่ไหนอะ
นี่
เฮ้ยฉันไม่เห็น
โจ้มันคือบอทบอท
มันคือบอส
บอทยิงเราตายด้วยเหรอ
สัญลักษณ์เธอบัง
มันมันยิงแบบยิงหันซ้ายหันขวา ยิงใส่เราอะ
กูยังไม่ได้ฟาดกูต้องไปชุบอีกแล้วเหรอเนี่ย
เธอเธอขับรถนะนี่ที่มันมีหลังคาฉันอยากนั่งอะเออเออรถเนี้ย นี่ลงมานี่ง่ามขาดำเลยนะใส่กางเกงในขับรถอ่ะโอ้ยมีรถมีรถมีรถดรอปอ่ะไม่เอาเหรอ โอ้ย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  ดีนะมีหลังคาไม่งั้นหูเธอหายนะข้างเนี้ยโจ้กดสิ โอ้โห แล้วเอากระสุนไปหมดเลยถ้าเมียลงมาเมียไม่มีปืนอุ้ย ลงลงอ่ะมันไม่ลงอัตโนมัติหรือ ไงวะ โอ้ โอ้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  จ้า จ้าอุ้ยจอดอย่างนี้ได้เลยเหรอ จอดอย่างนี้เหรอ
เธอฉันไม่มีปืน เอ อาร์ เลย
เธอจะมาร้องอะไรอ่ะก็ฉันก็ไม่มีฉันมี เอ เค หนึ่งตัว เอ เค หนึ่งตัว
เอ เค ก็คือ เอ อาร์ เอ อาร์ ย่อมาจาก A A อ่านว่า
ออโต้
Auto
ออโต้อะไร ออโต้รีไซเคิล
อ่ะ ปืน เอ อาร์ นะครับ ปืน Auto Recycle นะครับทุกคนและปืนเอส
ออโต้อะไร
อาร์ ล่ะ
เอส อาร์ ก็คือซอย
ซอย R อะไร
ซอยแล้ว
ซอยแล้วนะครับ ปืน เอส อาร์ นะครับ ปืนซอยแล้วนะฮะ เธอคิดว่าวงอยู่ฝั่งไหน
อยู่ฝั่ง shelter มันก็ควรเป็นอย่างนั้นแหละโจ้
เออว่ะ อยู่ฝั่ง shelter จริงว่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวต้องอัญเชิญหน่อย อัปลีเอ้ย
ใครอ่ะปี
<laughs> อ๋อ อับดุลตัวดิ
โจ้อ่ะเธอ จะหลอกว่าเหรอ
ถามอะไรรู้จัก
รู้จัก
ตังที่พี่โจ้ซ่อนไว้อยู่ตรงไหน
เธอซ่อนไว้ไหนเธอบอกสิ อันนี้อยากรู้จริง โจ้เธออยู่ไหนอะ
เธอไม่ลงมาช่วยฉันหน่อยแล้ว
เธออยู่ไหนอะ
ข้างล่างไงบันไดล่างนะ มันน็อกไปหนึ่งแล้ว นั่นห้องนู้นห้องนู้น ห้องนู้น ห้องนู้นเอาตัวที่มันยิงเธอได้ก่อน
ให้แตะไหม โจเดี๋ยวก่อนนะ
เธอ เธอพร้อมฉันนะ เธอวิ่งขึ้นไปนะ
เอาดี บี เอส ใช่ไหม
Thank you.
โอ้ฉันโดน
เธอจะให้ฉัน ดี บี เอส หรือว่าอะไร
เธอออกไป มันตายแล้วไง ไอ้ฝั่งบ้านฝั่งนู้นน่ะ
ตายอะไรเนี่ยมีเสียงเท้า
ยิงดิ เธอยิงดิ เธอยิง
โอ้ยโอ้ย อุ้ยบวกเยอะเลยอ่ะ
เอาดูเลย
เอ้ยเธอหลอกฉันว่ามันตายเหรอ ฉันนึกว่าเธอปีนหลังคาไงแล้วฉันขึ้นหลังคาไม่ได้
ฉันก็ปีนแล้วฉันก็ลงมาแล้วไง ทายาหม่องยี่สิบกล่องอะ
อุตส่าห์ได้ ดี บี เอส ได้ใช้แล้วเมื่อกี้ปึ้ง